จะเป็นยังไงเมื่อวิศวกรสุดอัจฉริยะ วางแผนไล่ฆ่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมครอบครัวของเขา เพราะว่าตัวเขาไม่เคยได้รับความเป็นธรรมในคดีนี้แม้แต่น้อย สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรานอฟสตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Law abiding citizen ขังฮีโร่โค่นอำนาจ โดยที่การตามล้างแค้นในหนังเรื่องนี้ มันจะมันและสะใจมากแค่ไหน ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่ครอบครัวของคลายเชลตันหรือว่าพระเอกของเรา ซึ่งตัวคลายเขาก็กำลังมีความสุขอยู่กับลูกสาวแล้วก็ภรรยาสุดที่รักของเขา แต่ทว่าในวันนี้ก่อนจะถึงเวลามื้อค่ำมันก็ได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ที่จะทำให้ชีวิตของคลายจมดิ่งอยู่กับความมืดมนและจะไม่มีความสุขอีกแล้ว พระเอกของเราได้เดินไปเปิดประตูบ้าน เพราะว่าน่าจะมีคนมาส่งพัสดุ แต่ในทันทีที่ประตูเปิดออก หัวขโมยสุดชั่วช้าสองคนมันก็ได้พุ่งเข้ามาทำร้ายคลาย พวกมันได้จับคลายมัดมือแล้วก็ปิดปากเอาไว้ ไม่หนำซ้ำเจ้าดาบี ชายที่น่าจะเป็นหัวโจกของพวกโจร มันก็ได้ลงมือทำร้ายภรรยาของเขาอย่างโหดเหี้ยม แถมมันยังได้สังหารภรรยาของคลายต่อหน้าต่อตาเขา โดยที่คลายเขาต้องทนมองสิ่งนี้ด้วยความทนทุกข์ทรมานที่ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ที่หนักที่สุดลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาเจ้าดาบีมันก็ยังไม่เว้น สุดท้ายคลายที่ต้องทนดูทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็เลยต้องจมดิ่งอยู่กับความทรมาน เนื่องจากตัวเขาก็ได้ถูกพรากสิ่งที่รักที่สุดในชีวิตทั้งหมดไปแล้ว หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ทนายคนหนึ่งซึ่งเขาก็มีชื่อว่านิกกี้ ตัวนิกกี้เขาก็ถือว่าเป็นทนายมือดีคนหนึ่งในสำนักงานของโจนัสเจ้านายของเขา และด้วยความที่โจนัสเขาก็เชื่อในฝีมือของนิกกี้อยู่เหมือนกัน มันเลยทำให้นิกกี้เขามักจะได้รับคดีใหญ่ๆจากโจนัสอยู่บ่อยครั้ง และในครั้งนี้คดีของคลายเชลตันที่ผู้คนในเมืองต่างสนใจมากๆ นิกกี้เขาก็เป็นคนรับผิดชอบ แต่ทว่ายังไงซะดูเหมือนว่าคดีของคลายโจนัสเขาก็อยากให้นิกกี้รีบไปบอกให้คลายเข้าใจ ว่าพวกเขาคงทำอะไรดาร์บี้อีกไม่ได้แล้ว ซึ่งมันก็มาจากการที่เอมลูกน้องของดาร์บี้ในวันนั้นได้สารภาพรับผิดทั้งหมดพร้อมกับที่เขาก็ได้ซักทอดไปที่ดาร์บี้ว่าตัวของดาร์บี้ไม่ได้มีเจตนาในการสังหารภรรยาของคลายนิกกี้ก็เลยอยากให้คลายเขารู้เอาไว้ ว่าตัวเอมยังไงก็ต้องถูกโทษประหารอยู่แล้ว แต่สำหรับคลายคนที่ลงมือในวันนั้นมันก็ไม่ใช่เอมแต่เป็นดาร์บี้ที่เขาเห็นมากับตา คลายเขาก็เลยถามว่าหลักฐานอื่นล่ะอย่างผลชันสูตรหรือว่าเรื่อง ดี เอ็น เอ มันไม่สามารถทำอะไรเจ้าดาร์บี้ได้เลยเหรอทว่านิกกี้ก็ตอบกลับมาว่าทนายฝั่งตรงข้ามได้กันหลักฐานทุกอย่างออกไปทั้งหมดมีหนำซ้ำนิกกี้เขาก็ยังตกลงรับการพิพากษาแบบนี้ไปแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดยังดึงดันสู้คดีกันต่อไป พวกเขาก็อาจจะแพ้และไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ ก่อนจะจากไปนิกกี้ก็ได้พูดทิ้งท้ายว่ากระบวนการยุติธรรมมันก็เป็นแบบนี้แหละคลายควรจะยอมรับมันให้ได้สาและแล้วในที่สุดหลังจากที่คดีครอบครัวของคลายเชลตันได้จบลงนิกกี้ก็ได้แถลงการเรื่องคดีให้กับนักข่าวทุกคนที่สนใจได้ฟัง รวมถึงไอ้เจ้าดาบีตัวการสุดชั่วช้าในคดีนี้ มันก็ได้เดินมาจับมือเพื่อขอบคุณนิกกี้แถมก็ยังพูดเยาะเย้ยนิกกี้ไปอีกว่ากฎหมายที่นี่มันดีจริงๆขนาดฆ่าคนไปตั้งมากขนาดนี้ยังแค่ติดคุกไม่กี่ปีเดี๋ยวไม่นานก็คงจะได้ออกมาแล้วเรียกได้เลยว่าสันดานของเจ้าดาบีมันก็ชั่วช้าสุดๆไปเลยและในระหว่างที่นิกกี้เขาได้แถลงการเรื่องผลลัพธ์ของคดีให้กับนักข่าวได้ฟังคลายเขาก็ยืนดูด้วยท่าทีผิดหวังอยู่ห่างๆสุดท้ายเมื่อเรื่องทุกอย่างมันจบลงตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาอีกสิบปีให้หลังในวันนี้เองที่บ้านของนิกภรรยาของนิกก็ได้บอกให้เขาไปดูการแสดงของลูกสาวในวันนี้เนื่องจากตลอดเวลาที่ผ่านมานิกไม่เคยว่างไปดูการแสดงของเธอเลยภรรยาของนิกเธอก็เลยต้องการให้เขาไปดูการแสดงในวันนี้ให้ได้แต่ทว่านิกเขาก็ได้ตอบปฏิเสธไป โดยบอกไปว่าเดี๋ยวค่อยมาดูวิดีโอพร้อมกันสามคนก็ได้เนื่องจากตัวเขาเองก็มีงานที่สำคัญมากๆอยู่เหมือนกันนิกได้รีบชิ่งออกมาจากบ้านก่อนที่ภรรยาของเขาจะโกรธไปมากกว่านี้และงานที่มันสำคัญสำหรับเขามากๆขนาดที่ทำให้เขาไปดูการแสดงของลูกสาวไม่ได้นั่นก็คือการประหารชีวิตเอมคนร้ายในคดีสุดโหดเหี้ยมของคลายเชลตันเมื่อสิบปีก่อนเหล่าบรรดาทนายและผู้มีอำนาจทางกฎหมายทุกๆคนที่อยากเกี่ยวข้องกับคดีสุดโด่งดังนี้ก็ล้วนมาเป็นสักขีพยานในการประหารเอ็มกันทั้งนั้นไม่เว้นแม้กระทั่งทนายของฝั่งดาร์บี้ที่ต้องทำให้นิกกี้เขาเจ็บใจที่สุดแต่ยังไงเรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วรวมถึงนิกกี้ก็ทำอะไรไม่ได้ตัวนิกกี้เขาก็เลยทำได้แค่เพียงต้องนั่งดูเอ็มถูกประหารไปเท่านั้นและแล้วก่อนที่เอ็มเขาจะถูกฉีดยาเข้าร่างกายเอ็มก็ได้พูดสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายว่าในคืนนั้นตัวเขาไม่ได้ทำอะไรเลยทุกๆคนที่กำลังนั่งดูสิ่งนี้อยู่เอ็มก็อยากให้รู้เอาไว้ว่าพวกเขาประหารผิดคนแล้วเมื่อเอ็มพูดสั่งเสียเสร็จกระบวนการประหารมันก็ได้เริ่มขึ้นตัวยาทั้งสามชนิดมันได้ถูกฉีดเข้าร่างกายของเขาตามลำดับซึ่งการประหารแบบนี้มันก็ควรจะทำให้เขาหลับไปอย่างสงบแต่ทว่าเรื่องที่ไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้นเนื่องจากในวาระสุดท้ายของเอ็มแทนที่เขาจะหลับลงไปแต่เอ็มเขากลับต้องทนทุกข์ทรมานอย่างสาหัสทำเอาทุกคนที่นั่งดูอยู่ก็ต่างตกใจกันมากๆว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงและในเมื่อการประหารมันไม่ได้เป็นไปตามแผนที่ถูกวางเอาไว้ฝั่งตำรวจก็เลยเข้ามาจัดการและสืบสวนโดยที่ตัวของนิกกี้ก็ได้สันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นที่การผิดพลาดของเครื่องฉีดยาก็ได้แต่ในท้ายที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ถูกเฉลยลูกน้องของนิกกี้ได้เดินเอาหลักฐานมาให้เขาดูซึ่งมันก็คือกระบอกฉีดยาที่มีคำเขียนเอาไว้ว่าอย่าฝืนชะตาโดยที่มันก็เป็นคำเดียวกันกับที่ดาร์บี้ได้พูดเอาไว้ในคืนที่เขาบุกไปลงมือที่บ้านของไคลสิ่งนี้ก็เลยทำให้นิกกี้เชื่อว่าคงเป็นฝีมือของดาร์บี้ที่อยากจะล้างแค้นตัวของเอ็มที่หักหลังเขาทางตำรวจรวมถึงนิกกี้ก็เลยออกตามไล่ล่าตัวดาร์บี้ทันทีระหว่างนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ดาร์บี้ที่กำลังมีความสุขอยู่กับชีวิตของตัวเองโดยไม่ทุกข์ร้อนอะไรแม้แต่น้อยก่อนที่พวกของนิกกี้จะมาถึงมันก็ได้มีสายปริศนาโทรเข้ามาเตือนดาร์บี้เอาไว้ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นซึ่งมันก็ได้ทำให้ดาร์บี้ไหวตัวทันจนหนีเอาตัวรอดจากตำรวจมาได้ไม่หนำซ้ำคนในสายก็ยังบอกทางหนีให้กับดาร์บี้แถมเขายังได้วางยาตำรวจคนหนึ่งเอาไว้เพื่อที่ว่าตัวดาร์บี้จะได้มีรถเอาไว้ใช้หนีฝั่งดาร์บี้เขาก็เลยแย่งปืนมาจากตำรวจที่สลบอยู่พร้อมกับบังคับให้ตำรวจคนนี้ขับรถพาเขาหนีไปและด้วยสันดานอันชั่วช้าของเจ้าดาร์บี้หลังจากที่เขาหนีรอดมาได้แล้วดาร์บี้เขาก็เลือกจะลงมือฆ่าปิดปากตำรวจตรงหน้าเขาทว่าสิ่งที่ดาร์บี้ได้ตัดสินใจทำลงไปมันเป็นสิ่งที่ผิดมหันต์สำหรับเขามากๆเนื่องจากตำรวจที่เขากำลังจะลงมือจัดการกลับไม่ใช่ตำรวจจริงๆแต่เป็นตัวของใครที่ปลอมตัวมาต่างหากและในทันทีที่ดาร์บี้เขาตัดสินใจลั่นไกเข็มฉีดยาจำนวนมากที่ถูกติดตั้งเอาไว้มันก็ได้โผล่มาทิ่มทั่วทั้งมือของเขาพร้อมกับที่ไคลก็ได้บอกให้เจ้าดาร์บี้ได้รู้ว่าพิษที่เพิ่งถูกฉีดเข้าร่างกายเข้าไปมันเป็นพิษของปลาชนิดหนึ่งที่จะทำให้ร่างกายของเขาเป็นอัมพาตแต่ถึงแม้ดาร์บี้เขาจะเป็นอัมพาตพิษนี้มันก็ไม่ได้ระงับความเจ็บปวดให้เขาหรอกนะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไคลเขาต้องการเพราะว่าเขาก็อยากให้ดาร์บี้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเขาเองจะทำกับร่างกายของมันแถมไคลก็ยังฉีดอะดรีนาลีนให้กับดาร์บี้เพื่อกันไม่ให้เจ้าหมอนี่สลบไปซะก่อนแล้วก็ยังได้เตรียมกระจกให้กับดาร์บี้ได้ดูเพื่อที่มันจะได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะทำกับมันนั่นเองและแล้วเมื่อไคลเขาจัดเตรียมทุกอย่างจนพร้อมพระเอกของเราก็ได้เริ่มลงมือแยกร่างของเจ้าดาร์บี้ออกเป็นชิ้นๆซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่โหดเหี้ยมมากๆในเวลาเดียวกันนั่นเองทางฝั่งของนิกกี้ถึงแม้นิกกี้เขาจะเข้าใจ ว่า signature ของเจ้าดาร์บี้มันเป็นเรื่องของความโหดเหี้ยมทว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเอมมันเป็นสิ่งที่ถูกวางแผนและเตรียมการเอาไว้แล้วซึ่งมันก็ไม่ใช่วิธีที่เจ้าดาร์บี้จะทำแบบนี้เลยในระหว่างที่นิกกี้กำลังสงสัยเขาก็ได้รับคำตอบจนได้เพราะว่าคนของเขาก็ได้โทรมาบอกว่าตอนนี้เจอดาร์บี้แล้วแต่พวกเขาก็เจอในสภาพที่มันเละตุ้มเป๊ะมากๆและในเมื่อทั้งเอมส์ก็ดาร์บี้ที่เป็นคนร้ายในคดีของคลายเชลตันได้ตายลงไปคนคนเดียวที่มีความแค้นพอจะทำเรื่องแบบนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นคลายพระเอกของเราทางตำรวจก็เลยส่งกองกำลังทั้งหมดบุกไปจับตัวคลายทันทีซึ่งทางด้านคลายเขาก็ไม่ได้คิดจะหนีแต่อย่างใดแถมเขาก็ยังยอมให้ตำรวจจับตัวไปแบบง่ายด้วยและหลังจากที่นิกกี้เขาจับคลายไปได้แล้วพวกเขาก็ได้ตรวจสอบบ้านของคลายจนได้รู้ว่าคลายเป็นวิศวกรสุดอัจฉริยะเพราะว่าเขาก็มีเกียรติบัตรในงานวิจัยเป็นโหลๆซึ่งการวิจัยเหล่านี้มันก็ทำเงินให้กับคลายเยอะเอามากๆแต่ทว่าภายในบ้านมันก็มีข่าวหนังสือพิมพ์ถูกแปะเอาไว้โดยเป็นข่าวที่นิกกี้เขาแถลงเรื่องคดีของดาร์บี้นี่เลยทำให้นิกกี้ยิ่งมั่นใจว่าคลายเขาต้องอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดจากความแค้นของเขาแน่ๆทว่านิกกี้ก็ยังไม่มีหลักฐานเอาผิดคลายอยู่ดีทั้งตัวนิกกี้รวมถึงสำนักงานของโจนาสก็เลยต้องพยายามทำให้คลายเขาสารภาพให้ได้แต่ทว่าถึงแม้ว่าคลายเขาจะยอมรับว่าจะสองคนนั้นมันสมควรตายจริงๆแต่มันก็ไม่มีคำไหนเลยที่คลายจะสารภาพว่าเขาอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดแถมคลายที่เคยได้เห็นว่านิกกี้เขาเคยต่อรองกับฆาตกรอย่างดาร์บี้มาก่อนในวันนี้คลายก็เลยอยากจะขอต่อรองบ้างซึ่งคลายก็ต้องการเตียงที่มันนุ่มสบายที่สุดอยู่ในห้องขังของเขาเตียงที่ว่าต้องเป็นเตียงรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะโฆษณาในทีวีถ้าเกิดนิกกี้ยอมเอามาให้ตัวเขาก็จะยอมสารภาพเหมือนกันแต่ทว่าสำหรับนิกกี้นี่มันก็เป็นคำขอที่มากเกินไปนิกกี้เขาก็เลยเลือกเดินออกมาพร้อมกับปฏิเสธสิ่งที่คลายขอพอโจนาสได้เห็นสิ่งที่นิกกี้เลือกเขาเองก็หัวร้อนมากๆเพราะว่ากับอีกแค่เตียงแลกกับการปิดคดีนี้มันก็ยังถือว่าคุ้มมากๆสำหรับพวกเขาอยู่ดีทว่าในตอนแรกนิกกี้เขาก็จะไม่ยอมรับข้อเสนอนี้แต่แล้วภรรยาของเขาก็ได้โทรมาบอกว่าลูกสาวของพวกเขาเพิ่งจะเปิดวิดีโอที่มีใครบางคนกำลังฆ่าคนที่ถูกมัดเอาไว้อย่างโหดเหี้ยมซึ่งเด็กสาวก็คิดว่าวิดีโอนี้มันเป็นวิดีโอการแสดงของตัวเองเธอก็เลยแอบเปิดดูก่อนพ่อแม่แต่ตัวเธอกลับต้องหวาดผวากับสิ่งที่เห็นเอามากๆทว่ายังไงซะในวิดีโอนั้นคลายเขาก็ใส่หน้ากากเอาไว้ด้วยฝั่งของนิกกี้กับโจนาสก็เลยยังใช้สิ่งนี้เป็นหลักฐานไม่ได้สุดท้ายโจนาสก็เลยบอกให้นิกกี้ยอมซื้อเตียงให้กับคลายไปเถอะและถึงแม้ว่าคลายจะทำแบบนี้กับครอบครัวเขาแต่ตัวนิกกี้ที่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเขาก็เลยต้องยอมจำใจส่งเตียงไปให้ตามที่คลายขอทำเอานักโทษในเรือนจำต่างอิจฉาตาร้อนกันเป็นแถบเพราะว่าคลายเขาก็เป็นใครที่ไหนไม่รู้แค่เพิ่งจะมาถึงก็ได้รับอภิสิทธิ์มาขนาดนี้แต่ยังไงมันก็คงจะคุ้มอยู่ดีถ้าเกิดคลายเขายอมสารภาพจริงๆระหว่างที่คลายถูกพาตัวไปขังทางฝั่งนิกกี้พวกเขาก็พยายามหาหลักฐานเจ้าผิดคลายให้ได้แต่ไม่ว่าพวกเขาจะลองค้นขนาดไหนพวกเขาก็ไม่เจอข้อมูลสินทรัพย์ของคลายเลยเพราะว่าก่อนจะลงมือคลายก็ได้โอนสินทรัพย์ของเขาทั้งหมดไปให้บริษัทที่ตั้งอยู่ในปานามาและด้วยกฎหมายทางอเมริกาก็ไม่สามารถค้นข้อมูลจากปานามาได้ในตอนนี้เรื่องการหาหลักฐานเอาผิดคลายมันก็เลยเจอทางตันสุดๆและด้วยความที่พวกเขาก็ไม่มีหลักฐานพอถึงวันพิจารณาคดีของคลายนิกกี้ที่พยายามขอให้ผู้พิพากษาไม่ให้คลายเขาได้รับการประกันตัวแต่พอคลายเริ่มพูดถึงสิทธิของตัวเองตามรัฐธรรมนูญแถมยังยกตัวอย่างถึงแฟ้มคดีที่เคยมีแบบนี้มาก่อนมันก็ทำให้ผู้พิพากษาเริ่มเห็นด้วยกับคลายจนเธอจะยอมให้คลายได้รับการประกันตัวอยู่แล้วแต่ก่อนจะเป็นแบบนั้นคลายก็ได้ด่ากราดผู้พิพากษาไปทันทีไม่หนำซ้ำเขายังได้ด่าว่าเธอไปต่างๆนานากับมีแค่พูดเรื่องสิทธินิดหน่อยผู้พิพากษาบ้าอะไรก็เกือบจะปล่อยฆาตกรไปแล้วพอถูกดูหมิ่นขนาดนั้นด้วยความที่โกรธมากๆหญิงผู้พิพากษาเธอก็เลยสั่งให้เอาตัวคลายไปขังทันทีทำเอานิกกี้กับซาร่าที่เป็นผู้ช่วยงงกันไปเลยว่าจริงๆแล้วตัวของคลายต้องการอะไรกันแน่ ซึ่งก่อนจะถูกจับตัวไปคลายก็ได้หันมาพูดกับนิกกี้ว่าตัวเขาจะยอมสารภาพตามที่ตกลงกับนิกกี้เอาไว้ทำให้หลังจากจบการพิพากษาคลายก็ได้สารภาพเรื่องคดีของเอ็มกับดาร์บี้โดยอธิบายอย่างละเอียดว่าเขาลงมือแบบไหนพร้อมกับทำอะไรลงไปบ้างจนกระทั่งพอนิกกี้เขาได้คำสารภาพของคลายตามที่ตัวเองต้องการมาแล้วนิกกี้เขาก็จะเดินจากไปแต่คลายก็ได้บอกให้เขานั่งลงก่อนเพราะว่าเขาก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอกับนิกกี้โดยที่คลายก็ต้องการสเต็กที่ดีที่สุดจากร้านอาหารที่เขาชอบในเมืองและระหว่างกินตัวเขาก็เป็นคนชอบฟังเพลงคลายก็เลยบอกให้นิกกี้เอา iPod มาเปิดเพลงด้วยส่วนเรื่องที่จะแลกกับสิ่งพวกนี้ก็คือชีวิตของบิลเลโนชายที่เคยเป็นทนายกับดาร์บี้เมื่อสิบปีก่อนพอได้ยินแบบนั้นนิกกี้ก็รีบออกมาเช็คทันทีว่าตอนนี้บิลอยู่ไหนซึ่งทางฝั่งซาร่าเธอก็ได้โทรไปถามภรรยาของบิลมันเลยทำให้พวกของนิกได้รู้ว่าตอนนี้บิลได้หายตัวไปสามวันแล้วหมายความว่าสิ่งที่คลายพูดมันต้องเป็นเรื่องจริงแน่ๆโจนัสก็เลยบอกให้นิกกี้ทำตามที่คลายขอซะและเพื่อแลกกับชีวิตของบิลเลโนในเที่ยงตรงวันถัดมานิกกี้ก็ได้เอาของทั้งหมดตามที่คลายขอมาให้ทว่าด้วยความที่ทุกคนก็รู้ว่าคลายเป็นตัวอันตรายมากแค่ไหนกว่าที่ผู้คุมจะยอมปล่อยอาหารเข้ามานิกกี้ก็เลยต้องเสียเวลาตรวจของพวกนี้อยู่นานแต่แล้วในท้ายที่สุดนิกกี้ก็ได้เอาสเต็กมาเสิร์ฟตามที่คลายเขาขอจริงๆทำให้หลังจากที่คลายเขาได้สเต็กตามที่ตกลงกันไปแล้วพระเอกของเราก็ได้บอกที่อยู่ว่าตอนนี้บิลเลโนอยู่ที่ไหนแต่ทว่าเขาก็ได้บอกให้นิกกี้รีบไปดีกว่าเพราะว่าตอนนี้นิกกี้ก็เสียเวลาไปมากแล้วทันทีที่รู้ว่าบิลอยู่ตรงไหนฝั่งนิกกี้ก็รีบนั่งฮอไปตามที่คลายบอกในตอนนี้เลยแต่ทว่าที่โชคร้ายในตอนที่นิกกี้มาถึงนิกกี้ก็เจอเพียงแค่ร่างและวิญญาณของบิลเลโนที่ถูกฝังเอาไว้ใต้ดินเท่านั้นแถมยังดูเหมือนว่าคลายเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องทั้งหมดมันจะเป็นแบบนี้เนื่องจากออกซิเจนที่คลายเขาเตรียมเอาไว้พระเอกของเราก็ตั้งเวลาให้มันหมดเที่ยงสิบห้านาทีพอดีหมายความว่าถ้าเกิดนิกกี้เอาสเต็กมาเสิร์ฟให้เขาตอนเที่ยงตรงจริงๆนิกกี้ที่ใช้เวลาเดินทางมาที่นี่สิบห้านาทีก็คงจะช่วยตัวบิลทันไปแล้วแต่ในเมื่อนิกกี้เขา late ไปตั้งห้านาทีสุดท้ายเรื่องราวของบิลมันก็เลยต้องจบลงแบบนี้มีหนำซ้ำทางฝั่งของคลายที่กำลังนั่งกินสเต็กอยู่กับเพื่อนร่วมห้องขังอย่างอร็ดอร่อยในตอนที่ชายคนนี้กำลังเพลิดเพลินกับสิ่งที่คลายเขามอบให้คลายเขาก็ยังฉวยโอกาสใช้มีดกินสเต็กลงมือสังหารเพื่อนร่วมห้องคนนี้อย่างโหดเหี้ยมอีกและจากสิ่งที่คลายเขาได้ทำลงไปทั้งหมดมันก็ทำให้ผู้คุมโกรธมากๆถึงขนาดที่ตัวผู้คุมได้สั่งจับตัวคลายไปขังเดี่ยวเลยและหลังจากที่คลายเขาถูกจับแยกมาขังแล้วนิกกี้ก็ได้ลงมาหาเขาถึงที่นี่ซึ่งตัวนิกกี้เขาก็ได้เอากำไลข้อมือของคลายที่ถูกยึดไปก่อนหน้านี้มาคืนให้เนื่องจากกำไลที่ว่ามันก็เป็นกำไลที่ลูกสาวของคลายทำให้กับเขานิกกี้ก็เลยอยากจะใช้มันเพื่อเตือนให้คลายรู้เอาไว้ว่าการที่คลายเขาลงมือฆ่าคนไปตั้งมากมายมันคงไม่ได้ทำให้ลูกกับเมียของเขารู้สึกดีใจขึ้นมาหรอกและต่อมานิกกี้ก็ได้ไปหาคนที่เคยร่วมงานกับคลายมาก่อนซึ่งตัวเขาก็สงสัยว่าคลายเป็นสายลับหรือว่าอะไรทำนองนี้ไหมทว่าชายตรงหน้าเขาก็ได้ตอบกลับมาว่าเขานี่แหละคือสายลับแต่สำหรับคลายเขาเป็นพวกคิดแผนการใช้สมองวางแผนให้สายลับทำงานได้อีกทีนึงที่ผ่านมาคลายเขาจะคอยสร้างแผนลงมือสังหารเป้าหมายโดยให้เรากับตัวเป้าหมายอยู่คนละที่ไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนคลายเขาก็ไม่เคยทำพลาดทั้งนั้นหมายความว่าถ้าเกิดคลายเขาหมายตาจะกำจัดใครคนหนึ่งยังไงคนคนนั้นก็คงจะรอดเนื้อมือเขาไปไม่ได้และถ้าเกิดว่านิกกี้อยากจะหยุดคลายเอาไว้แค่นี้ก็ให้เดินเข้าไปในห้องขังแล้วชักปืนยิงเขาไปเลยดีกว่าเพราะนี่มันก็คงจะเป็นวิธีเดียวที่จะสามารถหยุดเขาได้แล้วถ้าเกิดไม่ทำแบบนั้นรับรองได้เลยว่าจะต้องมีคนตายด้วยเนื้อมือเขาอีกแน่ๆซึ่งทันทีที่นิกกี้เขารู้เรื่องของคลายจากปากของชายคนนี้นิกกี้ก็มั่นใจ ว่ารายต่อไปต้องเป็นผู้พิพากษาเบิร์ดที่เคยมีปากเสียงกับคลายก่อนหน้านี้เนื่องจากเธอก็เป็นคนตัดสินคดีของคลายเมื่อสิบปีก่อนนั่นเองแต่แล้วถึงแม้ว่านิกกี้กับเพื่อนจะถ่อมาเตือนเธอถึงที่นี่ดูเหมือนว่าตัวผู้พิพากษาเธอก็จะไม่ค่อยเชื่อและไม่รู้สึกเกรงกลัวคลายแม้แต่น้อยเธอยังคงทำตัวตามปกติไม่ได้ระแวดระวังอะไรแต่ยังไงซะมันก็ไม่เกี่ยวเพราะว่าถึงแม้เธอจะระวังตัวแค่ไหนเธอก็คงจะรอดเนื้อมือของคลายไปไม่ได้เพราะว่าวิธีที่คลายเขาใช้สังหารเธอมันคือการใช้โทรศัพท์ของเธอเองทำให้มันระเบิดในตอนที่เธอรับสายสุดท้ายผู้พิพากษาเบิร์ดก็เลยเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ถูกคลายวางแผนลงมือสังหารอย่างแยบยลและโหดเหี้ยมนิกที่เดือดจัดตัวเขาเองก็ได้สั่งลูกน้องทุกคนเร่งตามหาหลักฐานที่จะสามารถเอาผิดตัวคลายให้ได้ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนตัวเขาเองก็ไม่สนแล้วทว่ายังไม่ทันที่จะทำอะไรไปมากกว่านั้นในตอนที่ลูกน้องของคลายกำลังแยกย้ายกันกลับบ้านปรากฏว่ารถของเขาที่จอดเอาไว้ก็ได้ถูกระเบิดจากไหนไม่รู้ระเบิดจนเละไม่เหลือซากซึ่งในเหตุการณ์นี้ลูกน้องของนิกกี้ก็ตายไปหลายคนไม่หนำซ้ำนิกกี้ยังได้ถูกรัฐมนตรีเมเยอร์ต่อว่าตัวเองอย่างหนักหน่วงเกี่ยวกับการที่เขาไม่สามารถจัดการกับคลายได้เลยแต่ทางฝั่งนิกกี้ก็ยังรับปากว่าเขาจะหาทางจัดการกับคลายให้ได้ตัวเขาจะไม่ยอมให้คลายไปฆ่าผู้บริสุทธิ์ที่ไหนอีกแล้วทว่ายังไงซะทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเป้าหมายของคลายได้ทั้งนั้นในระหว่างที่กำลังหาทางจัดการกับคลายเมเยอร์ก็ได้จะสั่งให้ลูกน้องช่วยตามอารักขาทุกคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมถึงครอบครัวของพวกเขาด้วยนิกกี้พร้อมกับคนอื่นๆก็เลยได้ส่งครอบครัวของตัวเองไปฝากให้ทีมอารักขาช่วยดูแลกันก่อนหลังจากนั้นนิกกี้ก็ได้กลับมาหาคลายเพราะว่าก่อนหน้านี้คลายก็เคยยื่นข้อเสนอกับเขาเอาไว้ว่าถ้าเกิดนิกกี้อยากให้เขาหยุดเรื่องทั้งหมดก็ต้องปล่อยเขาออกไปจากคุกและถอดข้อหาที่มีทั้งหมดออกจากตัวเขาด้วยถึงแม้นิกกี้เขาจะอยากให้เรื่องเลวร้ายแบบนี้มันจบลงมากแค่ไหนแต่เขาก็คงจะปล่อยตัวคลายออกไปจากที่นี่ไม่ได้ทว่าด้วยความโกรธนิกกี้ก็ได้ลงมือสั่งสอนคลายไปพอควรแต่ก็ดูเหมือนว่าสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่คลายเขาต้องการให้นิกกี้เป็นอยู่แล้วเขาต้องการให้นิกกี้เข้าใจว่าในตอนนั้นที่เขาทำอะไรไม่ได้มันรู้สึกแบบไหนอีกทั้งในงานศพลูกน้องของนิกกี้หลังจากที่ทุกคนได้ทำพิธีฝังศพกันเสร็จแล้วก่อนที่รถของนิกกี้แล้วก็รถของโจนาสจะขับออกไปมันก็ได้มีชายปริศนาใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างทำให้รถของนิกกี้ดับลงจนกระทั่งพอรถของโจนาสกับนิกกี้ห่างกันพอควรแล้วคนคนนั้นก็ได้ใช้ปืนกลหนักที่มันติดอยู่บนหุ่นยนต์ติดอาวุธยิงถล่มไปใส่รถของโจนาสอย่างไม่ยั้งแถมยังปิดท้ายด้วยการยิง missile ระเบิดรถคันนี้จนเละไปเลยทั้งฝั่งนิกกี้มันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วที่เขาต้องทนดูคนอื่นถูกคลายฆ่าทิ้งต่อหน้าต่อตาโดยที่เขาทำอะไรไม่ได้และเนื่องจากตัวคลายเขาก็อาละวาดอย่างหนักหน่วงมากๆเมเยอร์ที่ไม่อยากให้ประชาชนระแคะระคายเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยที่มีภายในเมืองเธอก็ได้แต่งตั้งให้นิกกี้เป็นอัยการแขวงคนใหม่เพื่อที่ว่านิกกี้จะได้มีอำนาจหาทางจัดการกับคลายให้เร็วที่สุดส่วนเรื่องความปลอดภัยเธอก็ได้สั่งปิดตายเมืองนี้พร้อมกับสั่งให้ตำรวจคอยตรวจตาทุกซอกทุกมุมภายในเมืองอยู่ตลอดเวลาแต่ทว่าถึงแม้ทางฝั่งนิกกี้จะทำถึงขนาดนั้นพวกเขาก็ยังหาเบาะแสของคลายไม่เจอเลยสักอย่างทำให้ตอนนี้พวกเขาก็ไม่รู้สักนิดว่าคลายลงมือยังไงหรือว่ามีใครกันแน่ที่คอยช่วยเหลือเขาอยู่รวมถึงใครจะเป็นเป้าหมายที่เขาจะเป็นคนจัดการเป็นรายต่อไปแต่แล้วในระหว่างที่นิกกี้เขากำลังเครียดกับเรื่องนี้อยู่นั้นเพื่อนของซาร่าในปานามาที่เคยขอความช่วยเหลือไปเขาก็ได้ส่งหลักฐานการซื้อขายสินทรัพย์ของคลายกลับมาให้และพอนิกกี้ลองตรวจสอบดูมันก็ทำให้นิกกี้ได้รู้ว่าคลายเขาเป็นเจ้าของตึกร้างแห่งหนึ่งใกล้ๆเรือนจำนิกกี้กับเพื่อนก็เลยไม่รีรอรีบตรงไปตรวจสอบที่นั่นทันทีจนทำให้พวกเขาต้องเจอกับสิ่งที่น่าประหลาดใจสุดๆเพราะว่าที่ชั้นใต้ดินของตัวตึกมันได้มีอุโมงค์ที่คลายเขาได้เจาะผ่านเอาไว้ซึ่งอุโมงค์ที่ว่ามันก็ได้เจาะผ่านไปถึงคุกที่คลายเขาได้เคยถูกจับแยกมาขังเดี่ยวนี่เลยทำให้นิกกี้เข้าใจ ว่าการที่คลายฆ่าเพื่อนร่วมห้องขังจนทำให้ตัวเองถูกจับมาขังเดี่ยวแบบนั้นจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่คลายเขาต้องการแถมในอุโมงค์แห่งนี้มันก็ยังมีอุปกรณ์มากมายถูกเตรียมเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบขององค์กรต่างๆอุปกรณ์การปลอมตัวอาวุธหรือแม้กระทั่งระเบิดเซมเทคก็ยังมีเรียกได้เลยว่าคลายเขาเตรียมตัวมาดีมากๆและที่สำคัญภายในห้องนี้มันก็ยังมีพิมพ์เขียวของศาลาว่าการอยู่ด้วยแถมพอเพื่อนของนิกกี้มุดอุโมงค์เข้าไปในห้องขังของคลายพวกเขาก็ยังไม่เจอคลายอยู่ในนี้อีกนิกกี้กับเพื่อนก็เลยเชื่อว่าที่ที่คลายจะลงมือเป็นที่ต่อไปคงต้องเป็นศาลาว่าการแน่ๆทั้งสองคนก็เลยรีบตรงไปตรวจสอบที่นั่นทันทีแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันเวลาแล้วเพราะว่าคลายที่แอบหนีออกมาจากคุกเขาก็ได้ปลอมตัวเป็นพนักงานทำความสะอาดแอบเข้าไปติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในนั้นรวมถึงเขาก็ยังได้วางระเบิดอยู่ข้างใต้ห้องประชุมที่กำลังจะมีบุคคลสำคัญทางกฎหมายมาประชุมกันในอีกไม่ช้าโชคยังดีที่ฝั่งนิกกี้เขาได้ตามมาเจอระเบิดก่อนที่มันจะทำงานแต่ทว่าด้วยความฉลาดของคลายขนาดนักกู้ระเบิดก็ยังไม่สามารถทำอะไรระเบิดของคลายได้เลยและด้วยความที่ตัวจุดชนวนระเบิดมันก็มาจากโทรศัพท์ที่จะต้องโทรเข้ามานิกกี้ที่ไม่รู้ว่าคลายจะโทรเข้ามาตอนไหนเขาก็เลยตัดสินใจกลับไปรอคลายอยู่ที่ห้องขังซึ่งพอคลายเขามุดอุโมงค์กลับเข้ามาให้ดูเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นคลายก็ต้องตกใจอยู่เหมือนกันที่ตัวของนิกกี้ได้รอเขาอยู่ส่วนทางด้านนิกกี้ที่รู้ดีว่าคลายกำลังจะทำอะไรตัวเขาเองก็พยายามยื่นข้อเสนอให้คลายหยุดทำแบบนี้เพราะว่าการที่คลายเขาจะลงมือฆ่าผู้บริสุทธิ์มากมายมันก็ไม่ได้ทำให้ภรรยากับลูกของเขาฟื้นขึ้นมาอีกทั้งเขาก็ยังอยากให้คลายรู้เอาไว้ว่าถ้าเกิดคลายตัดสินใจทำแบบนั้นคลายก็ต้องยอมรับกับผลที่ตามมาด้วยทว่าสำหรับคลายด้วยความที่เขาก็ไม่เหลืออะไรในชีวิตอยู่แล้วบวกกับที่เขาก็ต้องการล้มทั้งระบบที่ไม่เคยมอบความเป็นธรรมให้กับตัวเขาเลยพระเอกของเราก็ยังตัดสินใจจะทำแบบเดิมแต่แล้วในทันทีที่คลายเขากดโทรออกนิกกี้ก็ได้ออกมาจากห้องขังของเขาพร้อมกับที่นิกกี้ก็ได้บอกกับคลายว่าตัวเขาบอกแล้วคลายต้องยอมรับกับผลที่ตามมาและเขาก็เดาว่ามันคงจะเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วิเท่านั้นทันทีที่พูดจบนิกกี้ก็รีบวิ่งหนีออกไปจากตรงนี้นั่นก็เลยทำให้คลายได้รู้ว่าเขาได้เสียท่าเขาแล้วคลายได้ค้นดูที่เตียงของตัวเองจนเขาได้เจอกับกระเป๋าระเบิดซึ่งมันก็เป็นกระเป๋าที่เขาไปวางไว้ที่ศาลาว่าการก่อนหน้านี้หมายความว่าตัวนิกกี้เขาได้แอบเอากระเป๋ามาซ่อนไว้ในห้องขังของคลายก่อนที่คลายจะกลับมาถึงและด้วยความที่คลายเขาก็โทรศัพท์จุดชนวนระเบิดไปแล้วไม่ว่าจะทำยังไงมันก็คงจะหยุดระเบิดไม่ได้แต่ทว่าถึงจะเป็นแบบนั้นคลายเขาก็ไม่เคยรู้สึกเสียใจสักนิดซึ่งก่อนจะถึงวาระสุดท้ายในชีวิตของเขาคลายเขาก็ได้นั่งดูสร้อยข้อมือที่ลูกสาวเขาทำให้พร้อมกับที่คลายก็ได้ภาวนาถึงพวกเขาว่าเดี๋ยวตัวเขาเองจะไปหาแล้วนะและแล้วในท้ายที่สุดระเบิดมันก็ได้ทำงานนั่นเลยทำให้ชีวิตของคลายฆาตกรที่ฉลาดที่สุดได้จบลงตรงนี้และแล้วหลังจากที่คดีของคลายได้ถูกปิดลงในที่สุดนิกกี้เขาก็ได้ไปดูการแสดงของลูกสาวที่ตัวเขาไม่เคยว่างไปดูสักทีพร้อมกับที่ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Law Abiding Citizen ขังฮีโร่โค่นอำนาจโดยในส่วนของคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดสี่ คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในหนังเรื่องต่อไปนะครับขอบพระคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ